โอ้โห โอ้โห น้าเจ๊กเล่นแล้วน้าเจ๊กน้าเจ๊กครับโดนแล้วน้าเจ๊ก น้าเจ๊กช่วยด้วย โอ้โห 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 งามไส้แล้วไงคือพันกิ่งไม้ <laughs> น้าเจ๊ก <laughs> อุตส่าห์จะงัดให้มันออกมาข้างนอกแล้วมันยังโดดขึ้นไปพันกิ่งไม้จนได้อะ วัดกันแล้วครับว่าปากปลากับสายช็อคอะไรจะเหนียวกันตอนนี้ อ้าวหลุดเฮ้ย นี่ครับ ผลงาน ไอ้เต้าNo1ครับ JN4 เหยื่อนะเจ๊กนะครับ ทีตอนบ่ายๆเลยครับเนี่ย ยังบ่ายอยู่เลยนะ แดดเปรี้ยงๆเลยครับ ตะวันอยู่กลางหัวเลยอะ ไอ้เต้าNo1ครับ สีชมพู ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง กัดลูกปลาอยู่ตรงนู้น ห่างจากเหยื่อตกไม่ถึงฟุตนะครับ ขยับขยับ โอ้โห โอ้โห ไม่เล็กครับตัวนี้ไม่เล็ก โอ้โห โอ้โห นาเจกเล่นแล้วนาเจกนาเจกครับโดนแล้วนาเจก นาเจกช่วยด้วย โอ้โห โอ้โห โอ้ยหลุดโอ้โห โอ้ โห ตัวใหญ่อะครับไซส์โล โอ้ นะเจ๊ก โอ้ย มันสะบัด โอ้โห โอ้ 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 โอเค โอ้เสือ มาแล้วครับหนึ่งแต้ม นี่ครับ กบยางวันนี้ ออกมาวันนี้เพิ่งจะเจอแต้มแรกครับ ผมไม่รู้ชื่อจริงๆนะว่ามันชื่อกบยางอะไรนะ ตัวนี้ตัวละ20 บาทนะครับ ถ้าใครติดตาม TikTok ผมอะก็เข้ามาสั่งใน TikTok ได้เลยครับมีอยู่ในตะกร้าเนี่ย นะครับ ก็ มีหลายสีนะผมใช้อยู่นี้ผมใช้ตัวเดียวเนี่ยผมได้ปลาหลายตัวแล้ว 4-5 ตัวแล้วครับ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน หมดแล้ว โอ้โห สายพันธุ์สายพันธุ์ สายพันธุ์ โอ้ย ต้องรอให้ปลาดิ้นครับเอาขึ้นไม่ได้ เนี่ยครับ อุ้ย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 หลุดแล้ว สุด นี่ แต้มที่สองครับ ไล่กัดยังดุ ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ชุบ